เสื้อแถมเสื้อเกงนะครับนี่กับ Mc Jeans นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพี่ธนพัฒน์ค่ะ
มาเป็นหมวกแถมให้นะฮะ
โอ้โห
ลองเลือกซื้อเลือกหากันดูนะครับ
ยังไม่ทันขายเลยลูกค้าบอกเอาไปเลยร้านไลฟ์
ที่ Mc Jeans เคาน์เตอร์ปกติของ Mc Jeans กับรายการซื้อ1 แถม1 นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี วันนี้อยู่ที่เคาน์เตอร์ Mc Jeans ที่ห้างทวีกิจนะคะ นี่โปรโมชั่นตรงหน้านี้เลยจ้ะคุณลูกค้าค่ะ2แถม1เอ้ยไม่ใช่สิ1แถม2 1แถม2พักไว้ก่อนเขาเรียกอะไรนะ ไม่ควรพูดใช่ไหม ของหมด
ยังหมดรายการ
หมดรายการ วันนี้มีนำเสนอเสื้อยืด Mc Jeans นะคะ ทุกสีทุกแบบเลยนะคะ 3 ตัวจ่าย 999 บาท 3 ตัวจ่าย 999 บาท นั่นหมายถึงว่าผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยเนาะพี่ จะสีไหนสีเข้มสีอ่อนนะคะ ลายทุกลายทุกแบบ 3 ตัวจ่าย 995 บาท เอ้ยไม่ใช่
ทวีกิจจัดรายการโปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อ1 แถม1 ทั้งเคาน์เตอร์ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนเสื้อยีนเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตและอื่นๆอีกมากมายแม็กยีนซื้อ1 แถม1 ทั้งเคาน์เตอร์ที่เคาน์เตอร์ในห้างทวีกิจถ้าคุณโชคดีเรา
3 ตัวจ่ายขออีกรอบ 999 บาทเฉลี่ยแล้วตกตัวละ 333 บาทนะคะแล้วก็ แอบบอกเลยบางตัวนะราคาเสื้อยืดเนี่ย เสื้อยืด Mc Jeans เนี่ยเราจะมี 3 ราคา มีตั้งแต่ 695 795 ไปจนถึง 895 แต่วันนี้เรามากรุ๊ปรวมกันแล้วเราก็นะคะเหมาเลยคุณลูกค้าขาหยิบมา 3 ตัวจ่าย 999 บาท อีกบาทหนึ่งจะพันไม่พอพันนะคะ ได้ไป 3 ตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาคุณลูกค้ามาชมว่ามีสีไหนบ้าง หรือคุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สด
กับรายการพิเศษของแม็กยีนนะครับ
อยากได้สีไหนแบบประมาณไหนทักมาเดี๋ยวหยิบให้ดูแล้วก็สนใจยังไง
ซื้อ 1แถม 1 นะฮะซื้อ1 ชิ้นแถม 1 ชิ้นนะครับ
อยากจะช้อปปิ้งกับเราไม่ยาก 2 ช่องทางนะคะคุณลูกค้าช่องทางแรกก็คือคุณลูกค้านะคะ
ที่บริเวณนี้ตรงนี้นะฮะเคาน์เตอร์ปกติของแม็กยีน
แคปหน้าจอนะคะ แล้วทักมาทางช่องทาง Messenger นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลแล้วก็คอยบริการคุณลูกค้าอยู่ หรือจะแวะเข้ามาช้อปปิ้งที่หน้าร้านที่เคาน์เตอร์ Mc Jeans ก็ได้นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ เสื้อยืด 3 ตัวจ่าย
มาแล้ว
999 บาท ที่ Taweekit Supercenter เราจะจัดถึงแค่วันที่
เคาน์เตอร์ปกติของแม็กยีนนะครับช่วงนี้จัดรายการพิเศษนะฮะ
31 มกราคมเท่านั้นวันนี้ 26 แล้วนะคะ
ซื้อ1แถม1 นะครับไม่ว่าจะเป็นเกงยีนนะฮะ เสื้อยีน เสื้อแจ็คเก็ตก็แถมนะฮะ
อีก 5 วัน อีก 5 วันใครจะรับโปรโมชั่นแรงๆแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่น้อยไม่แน่ใจว่าทหารหวาน
ของกระซิบบอกมาแล้ว ลองสอบถามดูนะครับ คุณแอน ก็ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ
<laughs> ได้ถึงมือหรือยังเนาะ
เริ่มกันมาทียิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเอ๊ะยังไงตกลงพี่น้อยเป็นคนขายนะ
รายการพิเศษซื้อ1 แถม 1ซื้อ 1ชิ้นแถม1ชิ้นนะครับ
เอางั้นเลยเหรอพี่ พี่น้อยขายใช่ไหมหนูเป็นลูกค้านะ พี่น้อยทหารหวานถึงหรือยังเอ่ยยังไงใส่แล้วแบบส่งมาให้ดูหน่อย
เริ่มแล้วนะครับ เริ่มจับแล้ว พิเศษพิเศษจริงๆนะฮะ ซื้อ1แถม 1นะครับ
ส่งมาให้น้องดูหน่อยสวยไหมเนาะทหารหวานใส่ได้ไหมไม่แน่ใจนะคะ
กับแม็กยีนแล้วก็ห้างทวีกิจด้วยนะครับ
พี่น้อยได้รับแล้วเหรอถูกใจไหมคุณพี่
ทวีกิจจัดให้เลยนะช่วงนี้
ถูกใจไหม ต้องถูกใจสิเนื้อผ้าดีมากใช่ไหมเมจ่าย200เบาๆใช่ไหม
อยากรีบๆไวๆนะฮะ
อ่ะรีวิวให้หนูหน่อยพี่น้อยเสื้อทหารหวานเหลือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่วันนี้น้องจะขายแม็กยีนเสื้อยืดผู้หญิงผู้ชายและที่สำคัญนะคุณพี่
ทางตัวห้างก็ประกาศไปแล้วนะครับ ท่านก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ โพสต์ของแม็กยีนซื้อ1แถม1 นะครับ
เพราะพี่ขายออนไลน์แล้วติดปาก
ฟังเสียงตามสายเพลง
เอาเหรอแม่ค้าเจอแม่ค้าเหรอโอ้ยตายละเกรงใจเลย
ที่ทำก็น้องสาวสวยๆนะ ให้เต็มที่เลยทั้
สวยมากเลยเนาะพี่นั่นไงเชื่อหนูเชื่อหนูใช่ไหมเออสวยจริงๆคุณพี่ และที่สำคัญเนาะใส่ได้แบบทุกยุคมากเลยหนูก็แหมแอบเชียร์กลัวพี่น้อยจะไม่ซื้อไงวันนั้นลุ้นเต็มที่เลย ขอบคุณมากขอบคุณมากก็ยังไงฝากติดตามเรื่อยๆนะ คุณลูกค้านะคะ หรือว่าจะเป็น <laughs> คุณพี่น้อยนะคะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะ ขออนุญาตโชว์ในส่วนของเสื้อยืด Mc Jeans เลยค่ะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มาเลยเดี๋ยวคุณลูกค้าจะหนีกันหมด มัวแต่ขี้โมไม่ได้นะ ขออนุญาตเข้าเรื่องขายของเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ มาแบบเป็นทางการแล้ว โอเค มาดูอันนี้ฝั่งหญิงอันนี้ฝั่งชายใช่ไหมพี่ โอเค งั้นหนูขอโชว์สวย ขอโชว์เป็นของคุณผู้หญิงก่อนนะคะ จริงๆ สีมีเยอะนะ คุณลูกค้าแต่ว่าน้องไปเร็ว ก็คือลูกค้าจะซื้อแบบไหนตัวไหนก็ 3 ตัวจ่าย 999 บาท 3 ตัวจ่าย 999 บาท หนูจะพูดอะไรหนูลืมอ่ะไปต่อเลยค่ะ อ่ะตัวแรกจ้ะ อันนี้ไซส์ S ไซส์เสื้อยืดของเราจะมี S M L XL S M L XL คุณลูกค้าสามารถเลือกว่าเป็นของผู้หญิง 1 ของผู้ชาย 2 หรือของผู้ชาย 2 ของผู้หญิง 1 หรือจะเป็นของผู้หญิงหมดก็ได้นะคะ คละแบบคละไซส์คละเพศ คละแบบคละไซส์คละเพศนะคะ 3 ตัวฟังไม่ผิดคุณลูกค้าค่ะน้องขาย 999 บาทตัวแรกนะจ๊ะ สีน้ำตาลสีตามกล้องเลยไม่หลอกคุณลูกค้าลายฉลามแบบนี้เลยข้างหลังเป็นลายเรียบๆจ้ะเลือกได้เลยคุณลูกค้า 3 ตัว 999 บาท หรือว่าจะเป็นสีกรมมาดู ขอไปไวนะคะ คุณพี่ขอไปไวนะคะ น้องโชว์เป็นบางส่วนและชื่นชอบยังไงก็แวะมาช้อปปิ้งกันเอาแขนยาวก็มีแขนยาวตัวนี้เท่มากเลยนะคะ เป็นแบบว่าเสื้อเหมือนกับว่า ออกแบบมาเหมือนเราใส่เสื้อ 2 ตัวค่ะนะคะ ตัวนอกเป็นแขนสั้นตัวในเป็นแขนยาวจริงๆแล้วมันตัวเดียวเขาดีไซน์ต่อแขนออกมาแบบนี้สวยๆ สีกรมตัดเหลืองมีโลโก้เขียนหน้าอกสวยๆ แบบนี้เป็นสีเหลืองสวยมากตัวนี้ คอกลมแขนยาวตัวนี้ก็จัดโปร 3 ตัว 999 บาท ไปต่อค่ะ ย้ำว่าไซส์เรามี S M L แล้วก็ XL นะคะ นี่ ตัวนี้เป็นไง กระเป๋า ตัวนี้เก๋ตรงที่กระเป๋าใช้ผ้ายีนแต่ง แล้วก็มีโลโก้ Mc Jeans ให้แบบนี้เลย ตัวนี้ก็สวยคุณพี่นะคะ สีกรมของคุณผู้หญิงนะจ๊ะ ไซส์ที่โชว์อยู่จะเป็นไซส์ L นะคะ ไปต่อไปต่อ ขออนุญาตไปเร็วนะคะ นี่ 3 ตัว 999 บาท คุณลูกค้า หรือคุณลูกค้าไม่สะดวกมาช้อปปิ้ง แต่ว่ามีแบบในดวงใจ ไป search เน็ตมาแล้วอยากได้ ส่งรูปภาพมาทักหาเราสอบถามได้นะจ๊ะ โอ้โห สีดำ สีดำลายภูเขานะคะ สวยจังเลย ฟังไม่ผิดจากคุณลูกค้า 3 ตัว 999 บาทค่ะ ขออนุญาตพับตัวสวยๆให้ ขอตัวแบบนี้ อันนี้แจ๊ดมากเลย อันนี้เป็นส้มแบบส้มเข้าตาเลยค่ะ ส้มแป๊ด ส้มเข้าตาอันนี้ก็อยู่ในโปรจากคุณลูกค้า 3ตัว
พิเศษจริงๆนะฮะลองเลือกซื้อเลือกหากันดูนะครับ
999 บาทนะจ๊ะ เป็น อันตัวนี้ก็คือไม่มีลาย
ไม่อยากชะล่าใจนะครับ
นะคะเน้นแบบเรียบๆแต่ว่าสีเจ็บมากเลยใครชอบแบบเจ็บๆสีเจ็บๆตัวนี้เลย
ใครก็ตามที่เอามาลงนะฮะ ก็พยายามเติมให้เต็มที่ พยายามให้คุณลูกค้า
3 ตัว
ได้คุ้นเคลียร์
999 บาทค่ะ
ได้หากันให้เต็มที่เลยนะครับ
มาต่อจากคุณลูกค้า
ใครจะได้ซื้อเกียร์แล้ว
ตัวนี้ก็ยังเจ็บอยู่ค่ะ
ที่อยู่ตามศูนย์นะครับตามที่อยู่โซนต่างๆก็
สีแดงจากคุณลูกค้าสีแดงมี แต่งแถบแขนสีขาวให้
หากันให้เจอนะครับไซส์ที่ตัวเองต้องการนะฮะ
สวยอีกแล้ว
Mc Jeans ซื้อ1แถม1นะครับ
ขอเป็นสาวหวานบ้าง
เริ่มบริการแล้วนะฮะ
ตัวนี้เอาใจสาวหวานคุณลูกค้าขานะคะคอแดงแอบเปรี้ยวตรงคอนิดๆแล้วก็เป็นสีฟ้าตัดขาวนะจ๊ะเป็นลายริ้วให้ทั้งหน้าหลังอย่างนี้เลย 3 ตัว
ซื้อ1 ชิ้นแถม 1ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนนะครับ ยีนแถมยีน กางเกงแถมกางเกง เสื้อแถมกางเกง กางเกงแถมเสื้อ
999 จ้า
หรือไม่ก็เสื้อแถมเสื้อนะครับ ก็มีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวนะฮะสินค้าที่เป็นของแถม
แล้วก็นี่
ต้องมีราคาถูกกว่าหรือเท่ากับสินค้าที่เราจ่ายนะครับ
สีขาวจ้ะ สีขาวคุณลูกค้า
เท่านั้นเองจะมาเป็นคู่
3ตัว 999 บาท
จะมาเดี่ยวๆก็ซื้อ1แถม1 ได้เสมอนะครับ
ไฟนิดนึง
ก็ลองเลือกซื้อเลือกหากันดูนะครับ
ชอบตัวไหนแคปหน้าจอมาเลยนะ Taweekit สาขาไหน Taweekit สาขาซูเปอร์เซ็นเตอร์
รายการเบอร์ไม่เจอก็สอบถามพนักงานขายได้เลยนะฮะเนี่ย
ถ้าคุณพี่อยู่ไกลไม่ต้องมาคุณลูกค้าชอบตัวไหนแคปหน้าจอมา
บริเวณในตรงนี้นะครับ กับรายการซื้อ 1แถม1 ของ Mc Jeans นะฮะ
หรื อ อยากจะดูสินค้าเพิ่มเติมถ้าในไลฟ์สดน้องนำเสนอแล้วยังไม่ถูกใจ
ซื้อ1 ชิ้นแถม 1ชิ้นนะครับ
เดี๋ยว ท้ายไลฟ์นะคะ น้องจะทิ้งQR code Line ของคนขายไว้ให้สามารถทักไลน์แล้วก็สอบถาม PC ของเราเพิ่มเติมได้เลยอยากได้แบบไหนสีไหน
เพลงนี้ก็เพลง รุ่นเก่านะรุ่นนี้ รู้สึกเหมือนสมัยที่เราเป็นเด็กยังไงไม่รู้นะ
ย้ำว่าถึง
เอามา ลองฟังดูแล้วกัน
31 มกราคมนะคะ ตกตัวละ
1แถม1กับ Mc Jeans นะครับ
333 บาท ปกติ
เพลงนี้ก็ยังเพราะอยู่นะเพลงนี้
895 กับ Mc Jeans จ้ะ ของผู้หญิงไปแล้วขออนุญาตโชว์ของคุณผู้ชายบ้าง ขอเริ่มที่สีเทาเลยจ้ะนี่
กราบเรียนเชิญครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ
สีเทาค่ะ
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้แล้วก็ตามเสียงตามสายดีเจคนนี้มาเลยนะครับ
นี่ ย้ำว่า
หรืออยู่บริเวณไหนของห้าง
จะเลือกเป็นผู้หญิงผสมผู้ชายก็ได้อันนี้โลโก้ให้นะคะ Mc Jeans ผ้านิ่มมากคุณลูกค้าผ้านิ่มมากเป็นคอกลมนะคะคอกลม Mc Jeans 3 ตัว
ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ประกาศแล้ว ก็มีแสดงโฆษณาของ Mc Jeans ตัวที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ตามเสียงตามสายด้านบนนะฮะ
นะคะ 3ตัว
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็นี่เลยนะฮะที่
999 บาท อันนี้เป็น
บริเวณเคาน์เตอร์ปกติของแม็กยีนนะครับ
สีแบบเหลืองทองนะคะสีเหลืองแบบเข้มๆหน่อยนึง
กับรายการพิเศษซื้อ1แถม 1 บริเวณนี้ตรงนี้นะครับ
ใส่แล้วเท่ตัวนี้ ปั กหน้าอกให้สวยมากตัวนี้ ปักคำว่า Mc Jeans ให้แล้วก็ปักเป็นโลโก้นะคะ
ก็ลองนะลองให้สวยๆด้วยนิดๆนะ
1975 ให้แบบนี้ อันนี้ปักหมดเลยนะคุณลูกค้า
ให้พอดีกับตัวเองนะครับ
ข้างหลังเรียบร้อยจะไม่มีอะไร สวยๆตรงรายปักตรงนี้ อยู่ในโปรด้วยจ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนนะครับลองเลือกซื้อเลือกหากันดูนะครับไซส์ไหนเบอร์อะไรก็สอบถามกันได้
สีนี้ค่ะ
จะเป็นทรงแบบไหนก็หาได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นแบบสีแบบ
ที่บริเวณด้านในของเคาน์เตอร์ของ Mc Jeans ตรงนี้
เทาสวยมากลายสวยด้วยนะคะ
ซื้อ1แถม1 ทั้งหมดเลยนะครับ
Adventure ตัวนี้โลโก้สวยมากเลย คุณสุภาพบุรุษนะคะ
ด้านหลังตรงนี้ก็ซื้อ1แถม 1นะครับ
สีสวยโลโก้สวยตัวนี้นะคะ แล้วก็คอเย็บแบบ
บริเวณกางเกงที่พับไว้สวยๆนั่นนะฮะก็1แถม 1 เหมือนกันนะครับ
ข้างหลังเย็บเป็นแบบ ด้ายสีน้ำเงินให้เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นเรียบร้อย
นี่นะฮะ 1แถม 1 นะครับถึงจะพับสวยยังไงก็1แถม1ทั้งหมดเลยทั้งเคาน์เตอร์ปกติของ
ตัวนี้สวยนะหนูเชียร์นะใครอยากได้ แม่ค้าเชียร์ตัวนี้
Mc Jeans ตรงนี้กับรายการ1แถม1นะครับ
สีดำบ้างอ่ะ นี่สวัสดีพี่ธนชัยค่ะสวัสดีค่ะ สีดำจ้ะ ตกตัวละ300นะจ๊ะ333 บาทนะคะเสื้อยืด Mc Jeans วันนี้ค่ะ มีกลมบ้างนี่ตัวนี้สวยจ้ะนี่ กลมแถบแดงโลโก้แม็กอยู่ตรงหน้าอกนะจ๊ะนี่ ย้ำว่าที่ทวีกิจสาขาซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะนี่ แล้วก็คุณน้องๆนะคะ
แม็กยีนร่วมกับห้างทวีกิจจัดรายการโปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อ 1แถม1ทั้งเคาน์เตอร์ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนเสื้อยีนเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตและอื่นๆอีกมากมายแม็กยีนซื้อ 1แถม 1 ทั้งเคาน์เตอร์ที่เคาน์เตอร์แม็กห้างทวีกิจทุกคนโชคดีเราคือแม็ก
ที่ชื่นชอบนะคะ hood แม็กยีน hoodie ไม่ได้ร่วมรายการนะคะก็จะอยู่ที่ ราคาตัวละ 995 บาทลดให้ 50% hoodie แม็กยีนของยังมีนะคะ ก็สนใจแวะมาชมได้นะคะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างขอแอบนิดนึงจบแล้วนะเสื้อยืดขอโชว์เป็นบางส่วนเดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้อยากได้สีไหนทักมาขออนุญาตโชว์อีกหนึ่งโปรที่น่าสนใจมากเลยค่ะนี่เลย อันนี้เป็นกางเกงยีนรุ่น Mac Me กางเกงยีนรุ่น Mac Me นะคะอันนี้ สุดยอดเลยลดให้แบบแรงๆเลยมี 2XL ไหมมีเนาะพี่มีของ 2XL เรามีไซส์ใหญ่สุด XL 2XL ไม่มีใช่ไหม
ที่หนึ่งของรายการ
ผู้ชาย 2XL มีเนาะ
ห้างทวีกิจนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ธนชัย
ทวีกิจจัดให้
แป๊บนึงเดี๋ยวเช็คของให้
ยีนด้วยนะครับ แม็กยีนซื้อ1 แถม1 นะครับ
ไปต่อนะคุณลูกค้าเดี๋ยวพี่ธนชัยรอแป๊บนึงกำลังเช็คให้
รายการพิเศษในช่วงนี้
กางเกงยีนแม็กมีกางเกงยีนแม็กมีถามว่า จัดโปรโมชั่นให้แรงๆเลยวันนี้ใครกล้าเข้ามาลองที่เคาน์เตอร์ Mc Jeans นะคะมาลองใส่แล้วตัดสินใจซื้อเราลดให้เลยคุณลูกค้า 1,000 บาทราคาเริ่มต้นแม็กมีเท่าไหร่นะพี่
ซื้อ1แถม1นะครับกางเกงยีนของแม็กนะครับแล้วก็เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวก็จัดตามเลยนะฮะ
ราคาเริ่มต้นแม็กมี ตามป้ายเลยเนาะพี่
1แถม1 ทั้งเคาน์เตอร์เลยในช่วงนี้
2,300 โอเค มี 2XL นะคุณพี่พี่ธนชัยตัวนี้ก็ 2XL น้องให้ดูเป็นตัวอย่างนะมี 2XL พี่ค่ะตอบพี่ธนชัยนะคะนี่มีจ้า confirm จ้ะไปต่อค่ะ
ครั้งหนึ่งนะครับ
คุณลูกค้ากางเกงยีนแม็กมีของคุณผู้หญิงกางเกงยีนแม็กมีของคุณผู้หญิงถามว่า
ซื้อ1 แถม 1ซื้อ1 ชิ้นแถม 1 ชิ้นนะฮะ
ใครเหมาะที่จะใส่แม็กมีคุณลูกค้าที่เป็นสาวแบบประมาณว่าไซส์แบบเขาเรียกอะไรนะเจ้าเนื้อ ไซส์เจ้าเนื้อนะคะเนื้อแน่นๆแนะนำให้ใส่รุ่นแม็กมีนะคะเพราะว่าเขาจะกระชับดีมากผ้ายืดแต่กระชับนะคะใส่แล้วแบบฟิตก้นสวย
ถึงอีกห้างเลยนะครับ
กับโปรโมชั่นนี้เลยคุณลูกค้า Mac Me Save My Ass นะคะเข้ามาลองแล้วตัดสินใจซื้อรับส่วนลดทันที 1,000 บาทเลยนะคะต้องกล้าลองก่อนนะถ้าไม่ลองไม่ลดให้เดินเข้ามาแล้วมาซื้ออันนี้ไม่ได้ส่วนลด
ซื้อ1 แถม1
เดินเข้ามา
ซื้อ1 ชิ้นแถม1ชิ้นนะครับ
แล้วลองก่อนแล้วตัดสินใจซื้อลดให้ 1,000บาทกับ Mac Me นะคะ
เสื้อยีนเสื้อยืดเสื้อเชิ้ต ก็ซื้อ 1 แถม1 กันทั้งเคาน์เตอร์นะครับ
ราคาป้ายจะอยู่ที่ 2,395 บาทเริ่มต้น
ออนไลน์
2,395 บาทเข้ามาลองนะคะจัดรายการถึง โทษที
ก็เปิดไป
จัดรายการถึงเอา
ย้ำกัน
21 กุมภาพันธ์นะคะ พูดเองงงเอง
ของเราเองนะ
จัดรายการถึง
เข้าใจกันง่ายๆว่า 1แถม 1กับทั้งเคาน์เตอร์นะครับ
21 กุมภาพันธ์นะคะคุณลูกค้ายกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้
ซื้อ1แถม1นะครับทั้งเคาน์เตอร์ของ
2,395 ก็จะเหลือแค่
Mc Jeans กันตรงนี้เลยนะครับ
1,395 บาท รุ่นแม็กมีนะและที่สำคัญยังไม่พอ
เคาน์เตอร์ของแม็กยีน โอกาสพิเศษในช่วงนี้1แถม1นะครับอย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ
พูดจบหรือยัง ยังไม่พอ รับ 2 ต่ออีก คุณลูกค้าคุณผู้หญิงนะคะ ซื้อแม็กมีไปแล้วนะคะ แล้วไปโพสต์รูปตัวเองใส่แม็กมีโชว์ก้นสวยๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครได้ยอดไลค์สูงสุด รับรางวัลเพิ่มอีก 10,000 บาทไปเลยนะคะ ประกาศผลทาง Facebook ของ Mc Jeans นะคะ นี่ฟังไม่ผิดนะ ต่อแรกรับไปก่อน 1,000 ต่อที่ 2 ลุ้นรับอีก 10,000 กับ Mac Me ใครใส่แล้วสวยแล้วเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ได้ลุ้นรับ 2 ต่อเลยนะคะ กับ Mac Me แล้วก็ที่สำคัญ Mac Me ใส่ดีมาก คุณผู้หญิงหลาย ๆ คนติดใจ โดยเฉพาะย้ำคุณผู้หญิงเจ้าเนื้อนะคะ แล้วก็ไซส์เรามีตั้งแต่ 27 ไปจนถึง 38 27 ไปจนถึง 38 เอวของ Mac Me นะคะนี่ต้องท้าให้มาลองอ่ะคุณลูกค้านี่ อันนี้เป็นสีดำล้วนนะจ๊ะ ให้ดูผ้านี่ความยืด ยืดแล้วก็ยืดยืดแล้วก็กระชับ กระชับแบบว่าบางคนแบบเนื้อไม่แน่น เนื้อไม่ฟิต กางเกงยีนรุ่นนี้ตอบได้ ตอบโจทย์เลยแม็กมีของคุณผู้หญิงอะท้าให้ลองจริง ๆ เข้ามาลองแล้วตัดสินใจซื้อรับส่วนลดไปเลย 1,000 บาท แต่ว่ามีเวลาถึงแค่นะคะ 21 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษจากเคาน์เตอร์ Mc Jeans ยังไงคุณลูกค้าสนใจ ทักสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ถ้าเกิดข้อมูลยังไม่เพียงพอที่ทางช่องทาง Messenger แล้วก็เดี๋ยวท้ายไลฟ์จะทิ้งนะคะ Line QR Code ของทีมงานที่ขายเขาจะพี่ทีมงาน PC ที่ขายของ Mc Jeans ไว้ให้สนใจก็สอบถามได้นะคะ โปรโมชั่นรายละเอียดทุกสิ่งอย่างกับเคาน์เตอร์ Mc Jeans ค่ะไลฟ์สดวันนี้รอบนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่รอบหน้านะคะลาไปก่อนคุณลูกค้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะอย่าลืมมารับโปรโมชั่นพิเศษ Mc Jeans นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ